บลัชออน ไฮไลท์เตอร์เนื้อแมตต์ ชิมเมอร์ 4 สีรายละเอียดสินค้ายินดีต้อนรับสู่วอมเซชั่นช็อปเราจะให้คุณ บริการที่ดีที่สุด การจัดส่งที่รวดเร็ว 1 สต็อกพร้อมส่ง 2 ประมาณ 6-14 วันมาถึงที่อยู่ของคุณการคุ้มครองผู้ซื้อ 1 คืนเงินเต็มจำนวนหากคุณไม่ได้รับคำสั่งซื้อ 2 คืนเงินเต็มจำนวนหรือบางส่วนหากสินค้าไม่ตรงตามที่อธิบายไว้ รายละเอียดสินค้า ชื่อสินค้า บลัชออนก้อนน้ำแข็งเมจิกคาซ่าสี 2 สีอายุการเก็บรักษา 36 เดือนประเภทผิว ทั่วไปวันที่ผลิตล่าสุดข้อมูลจำเพาะ ข้อกำหนดปกติปริมาณสุทธิ 0.5 กรัมหมายเหตุ เนื่องจากความแตกต่างของแสงและหน้าจอสีของสินค้าอาจแตกต่างจากภาพเล็กน้อย โปรดเข้าใจโปรดให้ความแตกต่างบางประการเนื่องจากการวัดด้วยตนเอง